แปลกๆที่เป็นเชิงวิทยาศาสตร์หน่อยแล้วกัน แต่ว่าผมว่ามันก็น่าจะแปลกดี น่าสนใจนะครับ แล้วก็คิดว่าทุกคนอาจจะไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนนะครับ วันนี้เราจะเสนอเรื่องราวของประเด็นที่ว่าหมูเคยครองโลก หมูหรือพริกนี่แหละครับ เคยครองโลกจริงหรือเปล่านะครับ นักวิทยาศาสตร์จาก Leeds University ในกรุงลอนดอนของอังกฤษนะครับ ค้นพบว่าโลกมนุษย์เรานั้นถูกครอบครองโดยหมูมาเป็นเวลานับล้านล้านปีนะครับ ในยุคที่เรียกว่า The Age of Porcine นะครับ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อ สองร้อยหกสิบ ล้านปีมาแล้วนะครับ ในยุคนั้นเนี่ยมีสัตว์ชนิดหนึ่งนะครับ ชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า ไลโทซอส นะครับ ที่ก็คือบรรพบุรุษของหมูทั้งหลายเนี่ย ที่เรารู้จักกันในปัจจุบันนั่นเอง โดยไลโทซอสเนี่ยเป็นสายพันธุ์เพียงไม่กี่ชนิดนะครับ ที่รอดพ้นจากการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่ของสรรพสัตว์บนพื้นพิภพนะครับ หลังจากการเกิดระเบิดของภูเขาไฟทั่วโลก ทำให้สัตว์ต่างๆเกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งพวกไดโนเสาร์ขนาดใหญ่พากันล้มตายกันหมดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเนื่องจากมันรอดมาได้นะครับ จึงทำให้กลายเป็นยุคทองของไลโตซอรัสครับ เพราะว่าเป็นยุคที่หมูเนี่ยสามารถอยู่ได้อย่างสำราญนะครับ โดยไม่มีผู้ล่ามาที่เป็นสัตว์กินเนื้อเนี่ยมา มาแย่งอาหารหรือว่ามาทำร้ายตัวเองนะครับ ก็เหมือนกับว่าโลกมันเนี่ยอยู่เป็นของมันนะครับ ทุกอย่างคือสามารถกอบโกยได้แต่เพียงผู้เดียว ส่วนสาเหตุนะครับที่ว่าทำไมมันถึงรอดพ้นจากมหันตภัยล้างโลกครั้งนั้นมาได้นะครับ ทั้งที่สัตว์อื่นๆเนี่ยสูญพันธุ์กันไปเกือบหมดนะครับ ศาสตราจารย์พอลวิกนอลแห่ง Leeds University นะครับ ซึ่งเป็นผู้ทำวิจัยในเรื่องนี้นะครับ เผยว่าเราคงได้แต่คาดคะเนนะครับ แต่ก็คงเป็นเพราะนะครับ เพราะหมูเนี่ยเป็นสัตว์ที่นิสัยแท้ๆของมันเนี่ยชอบขุดนะครับ และจำศีลอยู่ในโพรงดินที่มันอยู่เป็นเวลานานนะครับ ทำให้เมื่อเกิดอุกกาบาตถล่มเนี่ย มันจึงสามารถรอดพ้นได้เพราะหลบอยู่ในโพรงดินนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าสัตว์เลื้อยคลานลีสโตซอรัสเนี่ย อายุยุคเพอร์เมียม ส่วนใหญ่จะพบฟอสซิลในทวีปแอนตาร์กติกานะครับ แล้วก็ทางตอนใต้ของทวีปอเมริกาใต้ แอฟริกา ออสเตรเลีย และอนุทวีปอินเดีย แสดงว่าในช่วงเวลาดังกล่าว แผ่นทวีปและอนุทวีปทั้งห้าแผ่นเคยติดต่อกันเป็นผืนดินเดียวกันในโลกซีกโลกใต้นะครับ แล้วก็มีชื่อเรียกว่ามหาทวีป กอนวานาแลนด์นะครับ แต่ในยุคต่อๆมาเนี่ย แผ่นดินต่างๆได้เคลื่อนตัวมาทางเหนือ ยกเว้นทวีปออสเตรเลียนะครับ โดยเฉพาะอนุทวีปอินเดียรวมทั้งแผ่นดินย่อยๆ ในส่วนของอินโดจีนและเอเชียตะวันออกที่อยู่ใกล้กัน ได้เคลื่อนย้ายมาไกลสุด ข้ามเส้นศูนย์สูตรมาชน มุดและติดต่อกับทวีปเอเชีย ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของมหาทวีปลอเรเชีย ตั้งแต่สมัยอีโอซีนช่วงต้น ข้อสังเกตที่สำคัญนะครับ คือเรื่องของขนาดของหมูที่ไม่ใหญ่เกินไปนักนะครับ โดยเฉลี่ยใกล้เคียงเนี่ย ขนาดเท่ากับหมูในปัจจุบันที่เรารู้สึก ที่เรารับรู้นะครับ ก็คือมีปากยื่นออกมา มีเขี้ยวยาวใช้สำหรับขุดหาพืชกินนะครับ ทำให้มันเนี่ยเอาตัวรอดจากเหตุการณ์นั้นและอยู่บนโลกแพร่พันธุ์ได้อย่างยาวนานนะครับ ก็คือ นอกจากนี้มันยังมีหลักฐานพิสูจน์นะครับว่ามนุษย์เนี่ยสามารถพบฟอสซิลของ ไลโตซอรัส ซึ่ง ไลโตซอรัสที่ พบเนี่ยจะอยู่ในทุกแห่งของบนโลกครับ แสดงให้เห็นว่า เป็นยุคที่หมูครองโลกจริงๆนะครับ ใน ในช่วงเวลาหนึ่ง จนสามารถขยายพันธุ์มาถึงปัจจุบัน สรุปง่ายๆก็คือเป็นเรื่องจริงครับที่ว่าหมูเคยครองโลก เพราะว่า เนื่องจากหมูเนี่ยเป็น เป็นสัตว์ที่ชอบขุดชอบหลบอยู่ในหลุมดินนะครับ แล้วก็ จำศีลเป็นเวลานาน ทำให้มันไม่ถูก อุกกาบาตที่ตกมาเนี่ยทำลายล้างเผ่าพันธุ์นะครับ แล้วก็ส่งผลให้มันเนี่ย รอดจากเหตุการณ์ล้างโลกจากอุกกาบาตได้ แล้วก็ เรียกได้ว่ามีแค่พรรคพวกประชากรของมันที่ ได้ใช้ทรัพยากรหลังจาก อุกกาบาตถล่มนะครับ จึงเป็นเหตุผลว่า หมูเนี่ย เคยครองโลกช่วงหนึ่งจริงๆนะครับ ก็ เป็นเรื่องราวที่ เรียกได้ว่าเป็นก็ประวัติศาสตร์ เขาเรียกว่า เป็นวิชาการพอสมควรครับ แต่ว่าก็ ผมคิดว่าก็เป็นเรื่องราวที่ คิดว่าน่าสนใจนะครับ เพราะว่า เราก็ไม่คาดคิดเหมือนกันนะครับ ว่าสัตว์อย่างหมูเนี่ย ที่ดูอ่อนแอไม่ ไม่สามารถที่จะ ไปทำร้ายสัตว์อื่นได้เนี่ย จะกลายเป็นสัตว์ที่ มีอายุยืนยาวที่สุดนะครับ และเคยครองโลกช่วงหนึ่งด้วยนะครับ ก็เป็นหลักฐานที่เรา สามารถค้นพบนะครับ แล้วก็ confirm เรื่องนี้ อย่างเป็นทางการได้ครับ ก็ นั่นแหละครับ ก็เป็นเรื่องราวที่ผมนำมาฝากวันนี้นะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบ แล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์นะครับ แล้วก็กด Subscribe ด้วยครับ ติดตามชมคลิปใหม่ๆที่น่าสนใจได้ ในคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ